โอ้ยเหยียบเป็นเหยียบลูกน้องของแท้เลย สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับวันนี้เราอยู่กับตัวแรงนะครับ M6040SU เจอกับกักหน่อยกักสายหลอนครับกักสายหลอน หากินแล้วตีนบ้านมานี่โอ้หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ ทำการไถขาต่ออ้อยแล้วนะครับนี่ ปลูกยังเหลือปลูกมันบ่ ดูจังหวะการเลี้ยวเข้าหัวงานนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะการเลี้ยวเข้าหัวงานมันจะทำยังไง โอ้ยมันบ่เฮ็ดทายพิสดารคือเมื่อกี้เว้ย ตอนบ่ทายมันก็ยังเฮ็ดอยู่ โอ้เสียฟอร์มหมดเลยตากล้อง เอาจวดคือเก่า เอาเน็กเข้าไปบ้าง ยับ ยับ <laughs> ลูกน้องลูกน้องของแท้ได้ดิ โอ้ฝนแรกของปีครับผมจะตกเมื่อวานนี่ฝน แต่ว่าถือว่าตกแห้งอยู่ ก็เจ้าตกจนน้ำท่วมเบิดแล้วท่วมที่บอกก็เจ้าได้เฮ็ดหยังเบิดแหละบ้านผมจะตกเมื่อคืนนี่ครับ ตกแห้งจนได้ไถให้มันเนี่ยเปียกชุ่มดีขนาด ได้การเลยนะครับเนาะ มันก็เจ้าตกจากว่าจักเทื่อละสี่หาเทื่อละทั้งนี้ผมจะตกเทื่อเลยครับ อ้อยจนสิตายเบิดเลย วันนี้เราอยู่กับตัวแรงครับ M6040SU ของ กักสายร้อนฮะ มันใส่เสือลายมาพร้อมมือนี้แน่นอนนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย ยังเหยียบบานนี่ ไปไป ไปไป หางหาหางหา โอ้ย แฮงเนกบาดนี่ โอ้ แรงขนาดเลย เฮ้อ ก็ยังไปพุ่นบาดนี่ แล้ว แล้วของหนีแล้ว อาดลาด โอ้ย หามเอ้ย ไปไสบาดนี่ เออ แล้วเหรอของตากล้อง ไถได้นาทีเดียวมันหนีแล้วพุ่น โอ้ย เดี๋ยวแต่อารมณ์มึงคักเนาะ โอ้ย ว่าหาใหม่ยังน้ำมันเด้อเว้ย <laughs> แล้ว แล้ว เดี๋ยวมึงเท่านี้ละเฮา มันเศร้าแหละ นี่ละ กักสายร้อนของแท้ เป็นไงครับ รุ่นขนาดจืนไทยมันยังลอยเลียน เลียนรถหนีอยู่ นี่อาดลาด ไทยเดี๋ยวจะค่อยสี่หาห้อย มึงเนี่ย เศร้าแหละ ไม่มีถอดทิมไม่นี่ <laughs> มันเศร้าแล้ว โอ้ย เฮ็ดบาปตากล้องให้ เงือดหลาย พี่เมีย เอารถมาลีไปพี่เมีย โอ้ เซ็งเลย ฟังเสียงท่อรถมัน เป็นไงเสียงหอบ มึงจะมันคุยโทรศัพท์มันยังงาง มึงขี่มาหยัง มึงขี่มาหยัง
พักเที่ยงพี่
พักเที่ยง กูไปถ่ายมันพอหาที่นี่ไม่พักเที่ยง
พักเที่ยงเอง
โอ้ย กูยอม ยอม ยอม
เที่ยงเนาะ
บ้านไถอีกยามใดบัด 3 ทุ่ม
ตายไปแล้วเนาะ
โอ้ ตายแล้วแหละของ เป็นได บอกแล้ว เจอกักสายร้อนเข้าไปเป็นได ตากล้องงงเลย เอ้า พ้นแล้ว โว้ เงินหลาย สิจอดก็บ่บอกลูกพี่จักเม็ดเด้อเดี๋ยวนี้ สิจอดก็บ่บอกลูกพี่เด้บัดนี้ โอ้ เงินหลาย เงินหลาย ไป ไป หนี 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 หนี